พาดหัวข่าววันนี้ตรวจหวยฮานอยประจำงวดวันที่ 18 เมษายน 2563 กราบสวัสดีครับ สวัสดีผมบ๊อบบี้สาระดี วันนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาตรวจหวยฮานอยเช่นเคยครับ ก่อนจะรับฟังรับชมคลิปฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ๊อบบี้สาระดีด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ๊อบบี้สาระดี สุดท้ายนี้ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยกับหวยงวดนี้นะครับ ผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่ 18 เมษายน 2563 เลขที่ออก 20496 20496 เลข 4 ตัวที่ออก 0496 0496 เลข 3 ตัวที่ออก 496 496 เลข 2 ตัวบนที่ออก 96 96 เลข 2 ตัวล่างที่ออก 53 53 ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยกับหวยงวดนี้ครับ ผลหวยฮานอยพิเศษย้อนหลังประจำวันที่ 17 เมษายน 2563 เลข 4 ตัวที่ออก 6245 เลข 3 ตัวที่ออก 245 เลข 2 ตัวบนที่ออก 45 เลข 2 ตัวล่าง 29 วันที่ 16 เมษายน 2563 เลข 4 ตัว 4126 เลข 3 ตัว 126 เลข 2 ตัวบน 26 เลข 2 ตัวล่าง 79 วันที่ 15 เมษายน 2563 เลข 4 ตัว 2433 เลข 3 ตัว 433 เลข 2 ตัวบน 33 เลข 2 ตัวล่าง 82 วันที่ 14 เมษายน 2563 เลข 4 ตัว 0318 เลข 3 ตัว 318 เลข 2 ตัวบน 18 เลข 2 ตัวล่าง 05 ครับ